ไม่มีเคสครับคุณตำรวจออกไปเลย
ไรเพื่อนไม่มีไร
อะไรกันน่าหลุดรายการ
ต้องมาทำว่ะไม่ได้
เฮ้ย ถอนออกก็ได้นะ
เอาตัวหลุดเพิ่มเอาตัวหลุดเพิ่ม
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
ไล่อยู่
ตำรวจไล่นะไอ้ตรงเขา บ้านกะกีนัง
บ้านกะ
เขาว่าไงนางไอ้เหี้ยลึกเลยอ๋อไอ้
ริมเลพี่ริมเลแหละริมเลที่เดิม
ไอ้ตรงใกล้ๆปั๊มดีจีอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยคว่ำ
ปั๊มดีจีขึ้นมาเร็วๆปั๊มเดิมที่เราไปอ่ะปั๊มเดิมที่เราไปปั๊มเดิมที่เราไปแล้วไม่เจอเจอ่ะ
ไปหน้าปั๊มดีจีไปหน้าปั๊มดีจี
มายังขี่ลงมายัง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ขี่ลงไปพี่
วิ่งขวานะวิ่งขวานะกลุ่มใหญ่วิ่งขวานะกลุ่มใหญ่วิ่งขวาคนอุ้มวิ่งขวา
วิ่งขวาอยู่ เรียนปกติตำรวจห่างๆเลยแท็กคันเดียว
เห็นแล้วเอ้ยอย่าชน
เดี๋ยวมีตำรวจ
หน่อยตำรวจหน่อยเห็นเปล่าแท็กเห็นเปล่า
ไอเอส
แท็กลงมาแล้ว
สวนมาแล้วสวนมาแล้ว
แท็กตำรวจลงไปแล้วหน่อยเห็นเปล่า
ชนแล้ว
ลงไปแล้ว
ตัดแล้วตัดแล้ว
เดี๋ยวไกลที่ตัดได้อยู่
บูทอยู่บูทเล่นอยู่
โหลอัดโดนไอเอสตาม2 คัน หลุด
แล้วกลับมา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 
แล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วมา
หน้าคุกหน้าคุกเอ้ยไม่ใช่หน้าคุกเทียนหน้าสุสาน
พี่อย่างนี้มันต้องเอาเพิ่มเปล่าวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ตอนนี้
เอานี้ให้ได้ก่อนเอาเซตนี้ให้ได้ก่อนเอาเซตนี้ให้ได้ก่อน
เวลามันทำเปล่าวะ
เราก็ไปดักคนออกเหมือนเดิมดักคนออก
ถ้าไฟก่อน
ถ้ามันมาชนเราตอนมันเข้าตู้อะมันเสียเปรียบเว้ยต้องไปดักอยู่เรา
มีเสียงหวอตำรวจแถวๆตึกลุงนะ
ถ้าไฟจบก่อน ห้าทุ่มยี่สิบ ก็ทันปะวะใช่ปะ
ห้าทุ่ม
20
จบก่อน
ต้องห่อก่อน ห้าทุ่มยี่สิบ
พี่ต้องห่อสักประมาณ 5 ทุ่ม 22อะเต็มที่
ได้23 23ได้
23อ่ะ ไม่23ไม่ได้22 22
22
ห้ามเกิน20
23มันเฉียดเกิน
ต้องแก้ไปเอาเพิ่มอ่ะมันเพราะ
ผมว่าได้เว้ย
ดูสอง
เราดักจุดเราได้จุดไป
เนี่ยขอเช็คเคสหน่อยว่าเคสเราอยู่กี่เคสอะตอนนี้กดวอดิ
กดวอดิคุยหมดเลย
ไอ้เหี้ยตาลายวะ นับหน่อยนับคนหนึ่งดิ
11
11
ตามอยู่5
กดแรกกดวอได้มึง
ไอ้ห้าไอ้หก
มันหาไม่ได้ตอนเนี้ยถ้าเกิดเราไปเอา
ได้มาออกมาได้
มันก็รอช่วยเพื่อนนั่นแหละ
ออกมาแล้วพี่ผมพารถมาแล้ว
คือตอนเนี้ยพวกมันอะกำลังตามตูดมึงอยู่เว้ยไอ้คนอุ้มอะเชื่อกูดิมันไม่ได้รวมกันหรอก
ไล่ผมอยู่เลยเหี้ย
ไอ้ตะแกที่ผมเจอเยี่ยจมูกแม่งดีจัดผมตกน้ำปุ๊บแม่งขี่มา 4-5 คันเลยพี่
หมอไปยังไงบ้างศพ
พี่ผมเจอตำรวจไปแล้วแถวงานร้านดีจีแต่ผมจอดอยู่บนหลังคาตำรวจมันทำอะไรไม่ได้
ใหญ่ต้องไปตัดให้ไอ้ชักอะ
พี่ขยับไปใกล้ๆชักก็ได้นะกลุ่ม
พี่ขับมาทางงานร้านดีจีเดี๋ยวผมบอกให้จอดแต่ผม มองถนน
มากลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มา
ใช่ไหม
เอาพี่เห็นรถตำรวจไหม RX อ่ะ เนี่ยแหละ
ฮออยู่ในเมืองนะพี่ฮออยู่ในเมืองนะ
ตรงไหน
เชื่อดิ
อยู่ไอสเตเดียมเพื่อน
แล้วก็มีบ้านคนรวยลำหนึ่งนะกำลังบินขึ้นไป
มึงออกไปเลยช้างมึงออกไปเลย
ได้พี่ได้
ปล่อยไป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 
ปล่อยเลยก็ได้นะเสียเวลา
ผมไปทางแลนฟ้า
เอ็ดให้
เคสเหลือเท่าไหร่อ่ะ
คนลง
นะเว้ย
มีใครโดน
มีใครมีกระสุนวะพี่เป็กมีกระสุนไหมในตัว
มี
จับตัวหลุดเปล่าวะไอ้เหี้ย
พี่เห็นเปล่า
ต้องรอเอ๋อก่อนต้องรอเอ๋อก่อนเราค่อยจับตัว
มาหน้าสุสานมาหน้าสุสานเดี๋ยวพี่เอาให้
ว่ามันไม่
สุสานไหนพี่สุสานในเมือง
นี่พี่ขี่อาแปด
รอก่อนเอาขอให้เอ๋อก่อน
ไหนจีอยู่ไหน
แท็กซี่เก้าอ่ะพี่สู่สุสานชักนมใช่ปะ
ไม่สุสานในเมือง
โอเคโอเคแป๊บนึงผมอยู่นอกเมืองกำลังไป
โอเคโอเค
อยู่เหรอจี
สุสานตรงดีจีอ่ะ
อุ้มอยู่เหรอ
อุ้มอยู่
อุ้มไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปเติมให้มึงอุ้มลายมึงเลยเดี๋ยวกูไปขับออกไปเติมให้
โดนมันไล่นะ
ชิวถ้าลายผม
ไหน
ไม่มันซ่อนศพ
ท่อน้ำหลังสอนอ
ท่อน้ำหลังสอนอคุณใหญ่
ท่อน้ำหลังสอนอ
ส่วนเข้าไป
ขี่ไปไหนมึงจะขี่ไปไหน
เล่นได้ปะ
ขี่ไปไหน
ผมอยู่หลังสอนออยู่ตอนนี้
มึงจะไปไหนลายมึงอ่ะมึงจะไปไหน
ไปคาสิโน
โอเคมา
อยู่ไหนบอกเรื่อยๆพูดเรื่อย
ๆบ้านผมไม่รู้ว่าฮอตาม
ไอ้ทัศน์ไม่ต้องพูดเรื่อยๆเหมือนกันทัศน์
อยู่ฮออยู่บ้านคนรวยเอ้ฮออยู่
ถึงใกล้ถึงคาสิโนละ
โอเคพี่จะถึงแล้วเหมือนกันพี่จะถึง
พี่ไปรอหน้าคุกได้ไหมพี่
พี่ถ้าเกิดถ้าเกิดจับตัวหลุดมาได้จับนะถ้าเกิดมันตกรถ
ได้จับแต่ตอนนี้ยังไม่เจอไง
ตัวหลุดเจอตัวหลุดสอง
ถึงยัง
สองคันถึงคาสิโนแล้วหน้าคาสิโน
มาหน้าคาสิโนหน่อยเร็วๆเร็วๆวนได้ป่ะวนรอบนึงได้ป่ะ
มาสุสานจับลงได้ป่ะจี
โอเค
เจอ
เพื่อนที่แท็ก
ขวาหลังแตกขวาหลังแตกขวาหลังแตก
เฮ้ยสนามบอลสนามบอล
สองคันสนามบอล
หาเคสเพิ่มนี้หาเคสเพิ่มนี้พี่
ท่อไปถามท่อไปถามท่อ
พูดหน่อยพูดหน่อย
พี่ถามท่อถาม
คาสิโนผมไม่ไปไหน
ตอนแรกพูดหน่อย
กลับมาหน้าคาสิโน
ดำน้ำมันแท็กดำ
หลังสุสานนะจิพี่รอหลัง
สุสานอยู่
สองคันนะมีสองคันไอ้คันเพื่อนเก่าไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหมไอ้เพื่อนมันเยอะนะ
เฮ้ย
มันขายมา
มาหน้าชมพูหน่อยเพื่อนโดนเยอะ
ต้องมานะมึงต้องมา
หมดเลยหมดเลยหน้าชมพู
มาหน้าชมพูหน่อยมันกลุ่มใหญ่มันกลุ่มใหญ่
มาแล้วมาแล้ว
มันเยอะมาก
คนมีศพไม่ต้องไป
น้อยกว่าเราอยู่แล้วน้อยกว่าเราอยู่แล้วเอามา
มันลอยมันลอย
คนอะไรไอ้เล่นหน่อยไอ้เล่นหน่อย
ใครบนไปยิงได้ไปช่วยมันยิงดิใครบนไปยิงได้ไปช่วยมันยิงดิ
ไปช่วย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 
ตามมาดิตามมาดิ
ลนลนลนตัวมาเติมลนตัวมาเติมลนเฮ้ยข้างหลังเล่นหน่อย
ไอ้แท็กดำแท็กดำแท็กดำ
ได้หอเลยไม่ต้องเสียเวลามาก
แท็กดำแท็กดำมันแท็กดำมัน
เอาห่อมาให้กูเอาห่อมา
เฮ้ยเล่นหน่อยไอ้เล่นหน่อยไอ้มาเล่น
เฮ้ยลงมาถึงศพนี้
ตามสุดเลยสองอัน
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ตามไปเลยตามเลยตามสุดเอาสุดเอาหลุดเอาหลุดให้หมด
มีห่อไหมมีห่อไหมพี่เป็กพี่เป็กพี่เป็ก
มี
ไปช่วยช่วยไปช่วยไปช่วยดิ
มีห่อไหมพี่เป็กมีห่อไหม
มาศพไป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  มาศพ
เอาศพไปคนนึงเอาศพไปคนนึง
ตรงไหนทัดทัดตรงไหนทัด
เฮ้ยมา
เบิดเหินระเบิดมาทางเหินระเบิดหน่อย
ลงมาลงมา
แล้วจะไปทางไหน
กูทางนอกออกเมืองเลย
เดี๋ยวพี่คุมกลุ่มใหญ่
เอ้ยคุบใหญ่ช่วยมันหน่อยดิ
มาไปมาไปมาไป
จุบใหญ่จุบใหญ่จุบใหญ่เจ็บเจ็บจุบใหญ่เจ็บเจ็บ
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไปไหนอะ
กลุ่มใหญ่มา reset กลุ่มใหญ่มา reset reset
พี่เป๊กพี่เป๊กนำไปพี่เป๊ก
ว่าไงว่าไง
คนละคันเอาไปคันนึงได้ปะ
พี่ทัดโดนอยู่นะเว้ย
อุ้มหน่อยมาอุ้มหน่อย
โดนอยู่ไหน ถ้าโดนไหนเฮ้ยกลุ่มใหญ่มา
ระเบิด
โอเคมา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 เฮ้ยเหินขึ้นมาเลยเหินขึ้นมาเลย
หมดเลยมันล้มหมดเลยมาเล่นดิ
ไปด้วยเหรอ
มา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  ระเบิดเหินระเบิดเหินระเบิด
กับรับกูเขาละเขาละ
เหินระเบิดเหินระเบิดมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
กูมาไปกูลงมาแล้ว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 
มาไอ้มาร์คไปเลย
มันอยู่ฝั่งถนนออกเมืองนะฝั่งถนนออกเมืองเพื่อน
อีก4 นาทีจะหายละ
เอ้ยใคร
4 นาที
กลุ่มใหญ่อยู่ไหนนะ
เอามันซูนแน่
เหินระเบิดเหินระเบิดเหินระเบิดเฮ้ยใต้สะพานใต้สะพานเหินระเบิดทางออกเมืองทางออกเมือง
มันลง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 
ตรงไหนวะ
ตกมันตกมันตก
ล่าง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 ตรงไปตรงไปตรงไประเบิดตรงนั้นนะเออตรงนั้นนะ
มันลนมันลน
ตกเหมือนกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระเบิดเห็นระเบิดเห็นระเบิด
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ลนอีก
มันเยอะมากเยอะมาก
มาดิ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 
กลุ่มใหญ่มาหน่อยกลุ่มใหญ่
ใหญ่ไปเดิมใหญ่ไปเดิม
ใหญ่มาใครมีศพมาเลยใครมีศพมาเลย
ใครที่อยู่นอกเมือง
มึงลงมาข้างล่างช่วยเพื่อนหน่อยลงมาข้างล่างช่วยเพื่อนหน่อย
มาหน่อยมาหน่อยกูล่วงมาหน่อย
ไอ้พวกเคนอกเมืองอ่ะมันกลับเข้ามาในเมือง
เฮ้ยมันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
เออทันไม่ใช่สอง
ไหวไหวเยี่ยทันมึงเอามึงพิชนะได้เยี่ยมา
ไป
มีศพแล้วอยู่นอกเมืองขับมาเลย
ตายตายตาย
เอาศพออกไปเอาศพออกไปไอ้เอาศพออกไป
เออไม่เอาศพออกไม่เอาศพออก
มันชุบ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 นะ
สามอีกสามอีกสามอีก
ชุบอยู่
ตรงไหน
มาเล่นปืน
เฮ้ยอยู่ข้างใต้เลยใต้เหินระเบิด
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมันไม่ตายยังไม่ซ้ำไปก่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันหลบ
สามตัวสามตัวสามตัวกลับมากดนี้กลับมากดนี้
ไปยื้อหน่อยไหม
มึงรีไฟยื้อหน่อย
เอาหน่อยเด็ดตาย
เปลี่ยน
จีเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
กูได้ศพนึง
เฮ้ยมาหน่อยใต้เหินระเบิดใต้เหินระเบิดรูร้านรูร้านอ่ะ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 
ยื้อนะมึงยื้อนะอีก2 นาที
เล่นปืนให้
หน่อยพี่มันล้มอยู่ข้างบน
พี่ตาผมว่าไปได้นะพี่ตา2 นาทีผมว่าได้นะ
พี่ฮารุซ้ำพี่ฮารุซ้ำเลย
ไม่มีศพอะไม่ต้องไปอยู่ใกล้นะ
ไม่ใจเย็นบอลเราวอล
ซ้ำไปเรื่อยๆพี่ซ้ำไปเรื่อย
ใช่บอลเราเยอะมึงแค่ยื้อไฟ
ๆแต่พี่เอาส่งออกไปเลย
ขอถามก่อนไหวใช่ไหมจะได้ไม่ไปเติม
เอาไม่ได้พี่โดนยิงกด
มีศพไม่ต้องไปเลย
พี่ยิงให้หน่อยเดี๋ยวผมเอาศพ
เข้าทางเราแล้วตอนเนี้ยมึงไหวไหม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
จีโดนหมอไล่
ต่อไปอ่ะชิว
จีโดนหมอไล่อยู่ไหน
มันเจ้าศพมันเจ้าศพมันเจ้าศพ
พี่วิ่งออกพี่วิ่งออกเลยพี่วิ่งออกเลย
แดงสะพานแดงแดง
มันเหรอ
ไม่โดนเพื่อนมันด้วยแล้วก็โดนหมอ
ร่วงแท็กร่วงแท็กร่วง
ข้างในเข้ามาข้างในหน่อย
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
มอนเล่นมอน
เกี่ยวที่อะไรวะ
ยิงยิงเฮียยิง
ตำรวจไล่นะเขาสุสาน
มันกระโดดขึ้นไปมันจะปีนขึ้นมันจะปีนขึ้นเห็นป้าทางขึ้นอ่ะทางเนินอ่ะ
มันเมาศพตรงรู้ครับศพตรงรู้
ไปนาทีเดียวยื้อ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 
ศพพี่หอยไกลเลยใครมีศพอ่ะถือศพอยู่อ่ะ
ต่อดิ
เอ้ยคือช่วยกูหน่อยดิกูเหลือนาที
อยู่ไหนจี้
อยู่ทางเข้าเมืองทางเข้าเมืองเพื่อนทางเข้าเมือง
ไม่จีว่ามึงขับไปนัวกับไฟ
เอ้ยมันเอาศพไปแอบตรงเหินระเบิด
ไม่ตำรวจมาไล่กู
ไปห่อเลยใครได้ส่ง
ไหนอยู่ไหนขอฟังมาเรื่อย
อยู่
ข้างในหน่อยปะ
ไว้ก่อนยิงไว้ก่อนพี่ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน
ซ้ายซ้ายซ้าย
กูอยู่ลงไหลลงไหลลงไหล
ซ้ายสองตัว
ทีน้องทำได้ไหมน้อง
โลโลซ้ายสองตัวซ้ายสองตัว
ไม่ไหวแล้วไอ้สัส
เคสไอเคส
เฮ้ยมาตัวนี้หน่อยเล่นหน่อยเปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มาเนี่ยตัวเนี้ย
ห่อมา
อยู่แลนด์ดีทีอาร์
เปลี่ยนไม้มาเปลี่ยนไม้มา
เข้ากูเข้าซอกลุงแม็ก
ไอเข้ามาดิ
มันวันไหว
ไอตามมาวิ่งมาพี่
รถกูจะพังแล้วไม่โน
ข้างในข้างใน
ไปช่วยมันหน่อยไปช่วยหน่อยช่วย
ซอยลุงแม็ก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 
ไล่ยิง
เอาห่อมาเพิ่มเอาห่อมาเพิ่มหน่อย
ซอยลุงแม็กเพื่อนซอยกูอยู่ในซอยลุงแม็กไอ้โนมาแล้วด่วนเลย
ไล่ยิงอยู่แป๊บนึงเพื่อน รีพอร์ตเลยจี้หน่อย
ซอยลุงแม็กซอยลุงแม็กซอยลุงแม็ก
แม่งไม่ได้เลย
เป็นไงบ้างจบยัง
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
ทีเดียวน้อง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 ไม่ถึงนาทีนะพี่แล้ว
ใครเจ้าหอกระรู้
ซอยลุงแม็ก
ห่อเลย
จะเออแล้วของกูว่า
จะเอาหอกระรู้เอาไหม
ซอยลุงแม็กซอยลุงแม็กมาดิซอยลุงแม็ก
ลูกอุ้มได้ไหมลูกอุ้มได้อุ้มออกไปก่อน
หนูห่อออกไปก่อนเลยก็ได้
เฮ้ยกูรถพังใช่ปะอยู่ร้านรถมือ
ยิงวนแถวๆนั้นน่ะ
กี่ร้านกี่ร้าน
ร้านมือหนึ่งอ่ะ
ไม่มีห่อโอเค
พี่เอยิงตำรวจ
มือหนึ่ง
ยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
จีวิ่งไปกูไปรับ
ไม่มีเคสไม่มีเคสครับคุณตำรวจ
ไม่อยู่กูไม่อยู่
ไม่มีเคสครับไม่มีเคสครับคุณตำรวจออกไปเลย
ไรเพื่อนไม่มีไร
ต้องมาทำว่ะไม่ได้
เฮ้ย ของออกก็ได้นะ
เอาตัวหลุดเพิ่มเอาตัวหลุดเพิ่ม
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
ตำรวจไล่อยู่เขาตรงกลาง
เฮ้ยรีรถหน่อยกลุ่มใหญ่รีรถหน่อยกลุ่มใหญ่รีรถ
ยิงยื้อมันยิงยื้อให้มัน
จีอยู่หลุดเพิ่มมันเอ๋อแล้วมึงลงไปเล่นเลย
แล้วมันเริ่มเอ่อแล้ว
มึงเอา
มาดิมาดิมาแล้วมาดิมาแล้วมาดินี่มันเอ่อแล้วมาแล้วมาดิมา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 อย่าให้มันออกอย่าให้มันออกมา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 
เอ๋อแล้ว
เอาดิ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 
เติมกูมาเติม
มาแล้วมาแล้ว
เลยไม่เติมของเลยเว้ย
เอาห่อมาให้เพื่อนก่อนหน่อยเปิด
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปให้เดี๋ยวจะเหมือน
มาแล้วเฮ้ยอย่าให้มันออกไอ้รถนั่นนะไอ้เอ็มเจอย่าให้มันออกอย่าให้มันออกไล่ไปไล่ไปแท็กไล่ไป
ไล่อยู่
ให้มันออกอย่าให้มันออกไอ้มอส
โง่เนี่ยตรงนี้เลย
ให้มันออกอย่าให้มันออก
เจอเลยนั่นแหละรถเลย
ไล่ไปแท็กไล่ไปเอ็มเจมึงไล่ไป
ไล่อยู่ไล่อยู่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนวะไปไหนวะ
แล้วหน้าแดงตามให้หน่อย
กูจะเกมไหว
อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก
ไหนได้อยู่ไหน
รถเลยขอคนนึงนั่นแหละรถขอคนนึง
เอ็มเจเข้าหลักกลางเอ็มเจเข้าหลักกลางเอาหน้าตึกแดง
รถข้างละรถมันจะวิ่งขึ้นรถ
ส่งกลับไปส่งกลับไปทางเดิมส่งกลับไปทางเดิม
ไปทางเดิม
พี่สามขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ออก
ตามอยู่ตามอยู่เอ็มเจตามอยู่ข้างหลัง
มันออกอย่าให้มันออกเอ็มเจให้มันออก
ไปทางพุทธ
ไอวิ่งมาหาพี่ไอวิ่งมาพี่ไอ
แท็กตามหน่อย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 
เฮ้ยพี่เอสกลับมารับหน่อย
คาแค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 
กูตามกูตามกูตาม
โอเค
คนแหกคุกหนึ่งหน่วย
มันได้เพื่อนชนได้ปะชนได้เพื่อนชน
เอาไปอุ้มเอาไปอุ้มเอาไปอุ้ม
เลยออกเลยออกเลยออกเลย
เอาไปอุ้มเอาไปอุ้ม
ยิงดิยิงดิ
มันยิงยางมาด้วย
มันขึ้นไปแถวแดนเขียวนะ
ตรงไปหน้าแลนกลางตรงไปหน้าแลนกลาง
ไอ้แท็กข้างหน้าออกหน่อยมึงยังแต่เดี๋ยวกูไล่ต่อ
มันลงไปแลนแดงลงไปแลนแดง
มันรู้เอามาใช้นะ
ใช้ไปก่อนลูก
ใช้ไปเลย
ชนมันเออสวย
มันจะพังแล้วแลนแดงมาหน่อย
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
กดให้กูนะกดให้กูนะ
สอนอยังกูแตกนะ
คุกยังไอเด
สอนอเฮียอะไรอ่ะเฮียอะไรอ่ะสอนอมันจะ
เฮ้ยมึงเข้าก่อนหน่อยเฮ้ย
แล้วเยอะแล้ว
ใครเอาฟูเรียไปอ่ะ
ห่อเพิ่มห่อเพิ่มเคสนึง
มีห่อมาเพิ่มห่อเพิ่ม
ไปเอาห่อแป๊บนึงรอ
พี่กลุ่มใหญ่ให้หน่อยกูอุ้มกันอยู่
จีมีห่อไหม
เผื่อโดน
มีอยู่ที่รถอยู่ที่รถอยู่ที่รถ
ใหญ่เลยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งนัวฟังกู
พี่อุ่นวิ่งศพไปตรงรถพี่อุ่นวิ่งเอาศพไป
มีมันไปที่พาวนะมันเพิ่งรอดอ่ะตัวนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรฟัง
แท็กชมพูนี่ไม่ใช่เราใช่ไหม
แท็กชมพูของเพื่อนเปล่า
ของเราเปล่า
ชมพูของรู้พี่ค่ะ
แท็กไหมตั้ม
ครับ
พี่ค่ะ
โอเคโอเคโอเคพี่
เป็นเบมด้วยได้ยินฟังเป็นเบมเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังก่อน มารับคนนึงจะไปแหกคุกไอเดตรงที่เดิมเลยที่ไฟอ่ะรับหน่อย
ใครว่างไปรับเอไปดิ
อยู่สนามบอลอยู่สนามบอลจกปูน
ไม่มึงต้องอย่าหลอกเพื่อนไอ้ชักไอ้ชักมึงมา
มาหน่อย
ปลดล็อกเพื่อน
ฟังกูฟังกู